สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอาร์คนิกแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าผมเปิดเทอมนี้ผมก็อาจจะไม่ได้แบบทำคลิปแล้วนะ คือแบบ มันก็ต้องรอแบบปิดเทอมหรือไม่ก็รอผมว่างนะครับ อ่าใช่ครับทุกคน ถ้าทุกคนแบบอยากจะติดต่อผมนะ ก็คือมันมีคนในคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ถามผมว่าถ้าจะติดต่อต่อผมนี่ติดต่อได้ทางไหนนะครับ อ่า ผมก็จะมาบอกเลยนะครับว่า ถ้าจะติดต่อเนี่ยนะครับ ก็เฟซผมเลยครับ นี่ก็จะเป็นชื่อเฟซนะ คือทุกคนก็กด add เพื่อนมาแล้วก็กดแชทมาได้เลยนะทุกคน แต่ผมก็อาจจะไม่ค่อยตอบหรือไม่ก็ตอบช้านิดนึงนะทุกคน เออใครอยากจะเล่นเกมกับผมก็ทักมาได้นะ ถ้าผมว่างผมก็จะไปตอบไป ชวนไปอะไรอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะ ใครอยากจะติดต่อผมก็เฟซนี้เลยครับ ก็คือแชทมาได้เลยนะครับทุกคนแชทมาเลย เดี๋ยวผมมารับเพื่อนแล้วกัน ถ้าผมได้เล่นนะนะ เดี๋ยวผมมารับเพื่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าอย่าลืมไปฟังเพลงด้วยนะครับทุกคน เออ <laughs> เพลงใครไม่รู้หรอกนะ ผมก็พูดไปงั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ